เนื่องจากช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทุกวัน ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในเช้าวันนี้ 25 กันยายน 2567 เวลา 6 นาฬิกาที่สถานี M7 สะพานเสรีประชาธิปไตย ระดับน้ำอยู่ที่ 5.99 เมตร ระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ 19 เซนติเมตร จากสถานการณ์น้ำดังกล่าว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้เฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือกรณีเกิดอุทกภัย โดยนายแพทย์ชานนท์ พันนิกุล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ก่อนหน้านี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำโขงปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่ 5 อำเภอประกอบด้วย อำเภอเขมราฐ โขงเจียม โพไซ นาตาล และอำเภอศรีเมืองใหม่โดยจะดูแลในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางด้วยการสำรวจในพื้นที่จริงและมีการปักหมุดครัวเรือนโดยใช้แอปพลิเคชันพ้นภัยได้แยกกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มสำคัญ 3 กลุ่มด้วยกัน ประกอบไปด้วย 1. กลุ่มผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปไม่ว่าจะป่วยติดบ้านหรือติดเตียง 2. กลุ่มผู้พิการที่ไม่สามารถหลบภัยได้ด้วยตนเองต้องการความช่วยเหลือและกลุ่มที่ 3 กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงโดยพื้นที่5อำเภอดังกล่าวจะมีกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังคือ กลุ่มที่เป็นโรคเบาหวานความดันและมีการต้องสั่งยาให้ล่วงหน้าให้อย่างน้อย 2 เดือนกรณีที่มีปัญหาอุทกภัยผู้ป่วยไม่สามารถมารับยาได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้และก็สามารถทำให้ดูแลตัวเองได้โดยไม่ขาดยาในส่วนที่ต้องล้างไตมีทั้งหมด 292 รายได้มีการสำรวจและวางแผนในการจัดระบบการล้างไตฟอกไตได้ทุกรายพร้อมกันนี้ยังได้เตรียมความพร้อมทางด้านยาและเวชภัณฑ์ชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน 5,000 ชุด ครีมน้ำกัดเท้า 17,000 ชุดยาแก้แพ้ต่างๆประมาณ 500,000 เม็ดและยาลดไข้ประมาณ 1,667,000 แผงเป็นต้น
ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ได้มีการ ประชุมในผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็ได้มีการประชุมร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการส่วนกลางนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ทาง ทำเนียบรัฐบาลนำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการจัดตั้งก็คือศูนย์สปช.ซึ่งก็คือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มซึ่งมีการประชุมทุกวันตอนเช้าและหลังจากนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้มีการประชุม EOC ในระดับกระทรวงทุกวันเหมือนกันนะครับช่วงบ่ายเพื่อที่จะเป็นการนำข้อมูลเข้าในเรื่องของการรายงานปัญหาในแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคโดยส่วนราชการที่ประจำอยู่ แล้วก็ได้มีการนำมา จัดทำข้อสั่งการในทุกๆวันเพื่อติดตามกำกับอย่างต่อเนื่องครับซึ่งในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็น หน่วยที่ได้รับข้อสั่งการให้เฝ้าระวังจัดเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือกรณีเกิดอุทกภัยครับ ซึ่งของเราจะมีเกณฑ์ตามระดับ มาตรฐานก็คือถ้าระดับน้ำสูงขึ้นถึงแต่ละระดับก็จะมีการจัดการเตรียมความพร้อมในแต่ละระดับแตกต่างกันไปนะครับซึ่งในส่วนของการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขของจังหวัดอุบลราชธานีนี้นะครับ เราจะแบ่งเป็นการดูแลในพื้นที่เสี่ยง เริ่มต้นจากในของลุ่มแม่น้ำโขง5อำเภอก่อนนะครับที่เสี่ยงสูงนะครับได้แก่อำเภอเขมราฐอำเภอโขงเจียมอำเภอโพไซ อำเภอนาตาลแล้วก็อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ โดยแบ่งกลุ่มที่ดูแลนี่เราจะดูแลในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งแผนการดูแลช่วยเหลือกรณีเกิดอุทกภัยเนี่ยจะมีการสำรวจในพื้นที่จริงแล้วก็มีการปักหมุดหลังคาเรือนโดยการใช้แอปพลิเคชันพ้นภัย ซึ่งในขณะนี้เราได้แยกกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มที่สำคัญ3กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือ1กลุ่มผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ก็คือกลุ่มที่มีอายุ60ปีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นติดบ้านหรือติดเตียง2กลุ่มผู้พิการที่ไม่สามารถหลบภัยได้ด้วยตนเองต้องการความช่วยเหลือ อายุน้อยกว่า60ปีนะครับแล้วก็กลุ่มที่3กลุ่ม ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งในข้อมูลของกลุ่มเปราะบางเนี่ย ในกลุ่มพื้นที่แม่น้ำโขง5อำเภอดังที่นำเรียนเบื้องต้น มีแผนการเตรียมรองรับในการกรณีที่ต้องอพยพอย่างเร่งด่วนในกลุ่มเสี่ยงสูง40หมู่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้สำรวจมาจากหน้างานแล้วก็จากแอปพลิเคชันนี้ยอดรวมก็อยู่ที่ประมาณ135รายแล้วก็แผนที่2ก็คือในกรณีที่ความรุนแรงมากขึ้น ต้องอพยพทั้ง5อำเภอนี้กลุ่มเป้าหมายรวมก็อยู่ที่ 2,394 รายนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของที่ต้องระวังเพิ่มเติมเนื่องจากในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำหลายสายนะครับอย่างเช่นแม่น้ำมูลแม่น้ำชี อันนี้ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ทั้งหมด9อำเภอด้วยกันนะครับ ก็จะมีอำเภอเขื่องในม่วง30อำเภอเมืองดอนมดแดงตะการพืชผลอำเภอตาลสุม วารินชำราบสว่างวีวงศ์และพิบูลมังสาหารซึ่งจากการสำรวจยอดรวม ผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะต้องวางแผนอพยพก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 รายนะครับ แล้วก็ในสู่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังและโรคไต ซึ่งใน5อำเภอที่เสี่ยงต่อการท่วมของแม่น้ำโขงเนี่ยจะมีกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังคือกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวานความดัน แล้วก็มีการต้องสั่งจ่ายยาล่วงหน้าให้อย่างน้อย2เดือนกรณีที่มีปัญหาอุทกภัยผู้ป่วยไม่สามารถมารับยาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านได้ และก็สามารถที่จะทำให้ดูแลตนเองได้ไม่ขาดยาในส่วนที่ต้องล้างไตเนี่ยมีทั้งหมด292รายใน5อำเภอนี้ได้มีการสำรวจและมีวางแผนในการจัดระบบเข้ารับการล้างไตที่หน่วยฟอกไตได้ทุกรายครับ ส่วนในการเตรียมความพร้อมของด้านยาและก็เวชภัณฑ์นะครับมีการเตรียมความพร้อม ในเวชภัณฑ์หรือยาที่จำเป็นอาทิเช่นชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยประมาณ 5,000 ชุดมีครีมน้ำกัดเท้า 17,000 ชุดยาแก้แพ้ต่างๆประมาณ 500,000 เม็ด แล้วก็มียาลดไข้ประมาณ 1,667,000 แผงเป็นต้นนะครับ โดยถ้ากรณีที่มีการขาดเหลือเพิ่มเติมสามารถที่จะแจ้งกับทางส่วนกลางให้ขอสนับสนุนได้ทันทีครับ และในส่วนของด้านการควบคุมโรคที่ต้องระวังในช่วงน้ำท่วมก็ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือที่สำคัญมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตอย่างเช่นโรคเลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนูเนี่ยได้มีการสำรองยาที่จำเป็นในรพ.ต.ในพื้นที่ก็คือยาฆ่าเชื้อด็อกซีไซคลินนะครับประมาณรพ.ต.ละ 100-200 เม็ดต่อแห่งซึ่งสามารถที่ให้นโยบายได้ว่าถ้ากรณีผู้ป่วยที่ต้องสงสัยจำเป็นที่ต้อง เร่งให้ยาโดยเฉพาะรายที่2วันอาการไม่ดีขึ้นก็สามารถที่จะจ่ายยาได้ทันทีเป็นระยะเวลา7วันเพื่อป้องกันการเสียชีวิตครับ และในส่วนของการดูแลความพร้อมในส่วนของผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บ ก็ได้มีการจัดตั้งทีมช่วยเหลือทางการแพทย์และด้านสาธารณสุขมีการเตรียมความพร้อมของทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ทีมเฝ้าระวังทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อครบทุกอำเภอครับ เพื่อรองรับเกิดกรณีสถานการณ์ที่ต้องเข้าควบคุมโรคหรือต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แล้วก็มีการจัดระบบส่งต่อที่มีประสิทธิภาพเพื่อวางระบบนำส่งผู้ป่วยโดยหากระดับน้ำสูงขึ้นกรณีที่แม่น้ำมูลเขตอำเภอเมืองและวารินชำราบถ้ากรณีการสัญจรโดยรถไม่สามารถ สัญจรได้ปกติก็จะมีการ วางแผนนำรถพยาบาลขึ้นสู่รถลำเลียงหรือมีการพัฒนาระบบส่งต่อสกายด็อกเตอร์ก็คือการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศในพื้นที่ห่างไกล และผู้ป่วยที่มีความจำเป็น ที่ต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนครับ
แล้วในส่วนของสถานพยาบาลพวกรพสตในพื้นที่เสี่ยง5อำเภอที่ติดกับ แม่น้ำโขงนะครับเรามีการเฝ้าระวังให้สถานที่บริการนี้มีความปลอดภัยอย่างไรบ้าง
ตอนนี้นี่ทางสถานพยาบาลก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่สถานพยาบาลนั้นคอยเฝ้าระวังทุกวันแล้วก็จะมีการรายงานเข้าสู่ระบบรายงานส่วนกลางอยู่ทุกวันติดตามอย่างเรียลไทม์ครับเพื่อที่จะวางแผนแก้ปัญหาเกิดกรณีเร่งด่วนหรือปัญหาน้ำท่วมเฉียบพลันได้ครับ
เราได้เตรียมพวก อุปกรณ์ป้องกันพวกกระสอบทรายอะไรพวกนี้มีไหมครับ
มีการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยครับ